เวลาเราพูดถึงงานของภาครัฐ เคยคิดกันไหมครับว่าเขาวัดความสำเร็จกันยังไง วันนี้เราจะมาคุยกันถึงการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ คือการเปลี่ยนจากการทำงานที่เน้นแค่ทำตามขั้นตอน ไปสู่การทำงานที่มุ่งสร้างผลลัพธ์ที่ส่งผลต่อชีวิตของพวกเราทุกคนจริง ๆ ครับ ภาพนี้ชัดเลยครับ ด้านซ้ายคือวิธีคิดแบบเดิมๆ คือเน้นทำตามกฎตามขั้นตอนให้มันเป๊ะๆทำเอกสารให้ครบถ้วน ซึ่งก็ไม่ได้ผิดนะครับ แต่บางทีมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ประชาชนจริง ๆ ส่วนด้านขวาคือแนวทางใหม่ที่หัวใจสำคัญมันอยู่ที่ว่า งานที่เราทำลงไป มันสร้างผลลัพธ์ที่ดีขึ้นกับผู้คนได้หรือเปล่า นี่คือการพลิกวิธีคิดครั้งใหญ่เลยครับ โอเค พอเห็นภาพแล้ว แต่คำถามก็คือ แล้วทำไมล่ะ ทำไมการเปลี่ยนแปลงนี้มันถึงสำคัญขนาดนั้น ทำไมภาครัฐต้องปรับตัวจากการแค่ทำงานตามหน้าที่ไปสู่การสร้างความเปลี่ยนแปลงด้วยครับ นี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องนี้ทั้งหมดเลย ประเด็นหลักก็คือทำยังไงให้งานของภาครัฐ มันส่งผลดีกับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำงานให้มันเสร็จเสร็จไป แต่คือการสร้างความเปลี่ยนแปลงที่มันจับต้องได้ วัดผลได้ครับ พอเรารู้แล้วว่าทำไปเพื่ออะไร ความท้าทายต่อมาก็คือ แล้วเราจะเปลี่ยนวิสัยทัศน์ใหญ่ ๆ พวกนี้ให้มันกลายเป็นเป้าหมายที่ชัดเจน ที่ทุกคนลงมือทำตามได้จริง จะทำได้ยังไง คำตอบก็คือสิ่งที่เรียกว่า Goal Alignment ครับ หรือถ้าพูดให้ง่ายที่สุดเลยนะ ก็คือการทำให้ทุกคนในองค์กร ตั้งแต่ระดับปฏิบัติการ ไปจนถึงผู้บริหารระดับสูงเนี่ย มองไปที่เป้าหมายเดียวกันพายเรือไปในทิศทางเดียวกันนั่นเองครับ แล้วการตั้งเป้าหมายที่ว่าเนี่ย มันก็มีหลักการของมันอยู่นะครับ ไม่ใช่ตั้งกันลอยๆ เราจะตั้งเป้ายังไงให้มัน work จริง ๆ ให้มันชัดเจน แล้วก็นำไปสู่ความสำเร็จได้จริง มันมีframework ง่ายๆ แต่ทรงพลังมากๆเลยค่ะ เราใช้หลักการที่เรียกกันติดปากเลยว่า SMART ครับ เป้าหมายที่ดีเนี่ยต้อง specific คือต้องเฉพาะเจาะจง ไม่ใช่พูดกว้างๆ ต้อง measurable คือวัดผลออกมาเป็นตัวเลขได้ ต้อง achievable คือทำได้จริงไม่ใช่ฝันกลางวัน ต้อง relevant คือต้องเกี่ยวข้องกับภารกิจหลักขององค์กร และสุดท้ายต้อง time bound คือมีกรอบเวลาที่ชัดเจนว่าจะต้องเสร็จเมื่อไหร่ พอมีครบ ห้า ข้อเนี้ย เป้าหมายมันจะมีพลังขึ้นมาทันทีเลยครับ เอาละครับ พอเรามีเป้าหมายที่ SMART แล้วเนี่ย สิ่งที่ต้องมีตามมาก็คือเครื่องมือที่จะใช้วัดผล ซึ่ง สอง เครื่องมือหลักๆ ที่เราจะมาดูกันก็คือ KPI แล้วก็ Balanced Scorecard ครับ KPI หรือ Key Performance Indicator จุดนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ มันไม่ใช่การนับว่าเราทำอะไรไปบ้าง หรือเรายุ่งแค่ไหน แต่มันคือการวัดว่าสิ่งที่เราทำลงไปทั้งหมดน่ะ มันสร้างผลลัพธ์ตามที่เราต้องการได้จริงหรือเปล่า เป็นการเปลี่ยนจากการวัดกิจกรรม มาเป็นการวัดผลลัพธ์ครับ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างกันจะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ อย่างการนับจำนวนการประชุมเนี่ย มันเป็นแค่วัดกิจกรรม แต่อัตราความสำเร็จของโครงการต่างหากที่เป็น KPI ที่วัดผลลัพธ์จริง ๆ หรือการนับชั่วโมงทำงาน มันก็ไม่ได้บอกอะไรเท่ากับผลลัพธ์ที่ว่าเราลดเวลารอเฉลี่ยในโรงพยาบาลลงได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือไม่ เห็นไหมครับว่าโฟกัสมันคนละเรื่องเลย แต่ว่าการดูแค่ KPI ไม่กี่ตัว มันก็อาจจะเหมือนคนตาบอดคลำช้างใช่ไหมครับ คือเห็นแค่มุมเดียว แล้วเราจะทำยังไงให้มองเห็นภาพรวมขององค์กรได้ครบทุกมิติ นี่คือหน้าที่ของ Balanced Scorecard ครับ มันเป็นเหมือนแดชบอร์ดที่ช่วยให้เรามองภาพใหญ่ได้ครบทั้ง สี่ มุมมองเลย ไม่ใช่แค่ดูเรื่องเงินเงินทองทอง แต่ยังต้องดูมุมของลูกค้า หรือก็คือประชาชนว่าเขาพึงพอใจหรือเปล่า ดูมุมกระบวนการภายในว่าเราทำงานกันมีประสิทธิภาพไหม และที่สำคัญคือมุมของการเรียนรู้และพัฒนา ว่าคนของเราเก่งขึ้นไหม องค์กรเราเติบโตหรือเปล่า เพื่อให้แน่ใจว่าเราพัฒนาไปข้างหน้าอย่างสมดุลรอบด้านครับ ทีนี้เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว มีเครื่องมือวัดผลแล้ว คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ แล้วเราวัดทั้งหมดนี้ไปเพื่ออะไรกันแน่ครับ และนี่คือคำตอบที่สำคัญที่สุดเลยครับ หัวใจของการวัดผลเนี่ย มันไม่ใช่การจับผิด ไม่ใช่การให้รางวัลหรือทำโทษ แต่มันคือการเรียนรู้ครับ เรียนรู้จากข้อมูลว่าอะไร work อะไรไม่ work เพื่อที่เราจะได้ปรับปรุงและพัฒนาองค์กรให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นเป้าหมายปลายทางจริง ๆ ของเรื่องทั้งหมดนี้ ก็เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทำให้ภาครัฐทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ตอบสนองความต้องการของประชาชนได้ดีและเร็วขึ้น และสุดท้ายคือการสร้างวัฒนธรรมที่ทุกคนรู้สึกเป็นเจ้าของ และรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ของงานที่ทำครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า ถ้าวันหนึ่ง ภาครัฐของเราวัดความสำเร็จจากผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของพวกเราได้จริง ๆ ประเทศไทยในวันนั้นจะมีหน้าตาเป็นยังไง